บ้านจะไม่รมบุอ <interpre ters> ีกลูกด้ามไหมหมดคนก็ได้แปเวาของของคนเนี่ยแปเอานั้นมาเลยเาพัวหาเดี๋ยวมนเปิดเฉพาะช่วงนี้พี่นไม่เหลือที่กำลังเดี๋ยวเขามาเอามาบางไ่ี่นกไฟไหม้หมดเลยเนี่ย้นมาสามแสนรถคันนี้้อใดีสุ แก็กอีแตนเนี่ยราคาแสนกว่าบาทก็ไฟไหม้หมดแล้วไปหมดเลยเนะ่ะรถสองคันจ้ารถสองคันรวมมูล,ลค่าเท่าไหร่นะคะมูลค่าหกแสนจ้ะ ไม่หมดไม่มีอะไรเหลือสักอย่างมั่ข้าวมั่แกงถ้วยชามตู้เสื้อผ้าหมดเลยจ้ะไม่รู้ร <ถ S 1> ป้าจะทำยังไงรถที่เสียหายสองคันนี่เป็นรถอะไรนะมารถกระบะอิสุสุแล้วกร็รถอีแทกอีเทนจ้ะมีหมาสามตัวนี่แหละอยู่เป็นเพื่อนป้าทำไมงั้นก็ไฟครอบตายหมดแล้วป้าไม่มีอะไรเหลือแล้ว my mood